สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะ หัวข้อก็จะเป็นหัวข้อที่ หลายๆคนแอบสงสัยเนาะว่า คนที่ no contact ไปนะคะ ไม่มีการติดต่อนะคะ หรือว่าอาจจะคุยกันน้อยก็ได้ไม่เหมือนเดิม คือแบบเราพิมพ์หนักซ้ายแต่หนักขวาใช้หนักขวาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา มาลองอ่านไพ่ในหัวข้อนี้กันดูนะคะ จะได้รู้ใจเขาใจเราเนาะ เบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันเป็นดวงรวมนะคะไม่ได้เป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ พลังงาน random มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นลองเช็ค energy ของคุณก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า ถ้ามันใช่มันก็จะใช่ตั้งแต่ทีแรก ถ้ามันก็จะไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโบดูนิดนึงนะคะว่าวันนี้หน้าไพ่นะคะจะมาเล่าเรื่องราวของใครกันนะคะ แต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe ช่องไว้กดติดตามแบบสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ2ดวง เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีไปนะคะ รวมทั้งอย่าลืมเคาะหัวใจให้คลิปวิดีโอกันด้วยนะคะ ขอบคุณมาณที่นี้สำหรับ Super Thanks แล้วก็กำลังใจที่ดีๆด้วยค่ะไปเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยว่าพลังงานของคุณคือใคร คุณคือใครคะส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไพ่ขึ้น Devil ใบแรกเลยนะ <laughs> ไพ่ขึ้น Devil 3ถ้วย Oh my god นะ คุณคือใคร The Sun คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้นะคะ ลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูได้นะคะ มีความเป็นมังกรมิถุนนะคะมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ เมษสิงห์ธนูได้ หรือคำใบ้เพิ่มเติมค่ะ ตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะ อาจจะติดเลข3เยอะๆ เลข1เยอะๆ เช่นเกิดวันที่1 วันที่3นะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 23 30 31 ประมาณนี้นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน2ตัวสุดท้ายติดเลข3และเลข1เยอะๆนะคะ ทะเบียนรถทะเบียนบ้านมีเลข3และเลข1เยอะๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ช่วงระยะนี้นะ หรือความเป็นตัวคุณนะผมบอกได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่จริงใจกับคนนะคะ ชอบคนง่ายชอบคนง่ายแต่รักคนยากแบบนี้ก็ได้รวมทั้งบางผู้บางคนเนี่ย คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ และส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับคนเยอะๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะคุณมีแฟนคุณมีความรักส่วนใหญ่อะความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณจะมีอุปสรรคทุกครั้งเลย คือ1เรื่องระยะทาง2นะคะ เรื่องของการสื่อสารแบบนี้เนี่ยแหละ เพราะมันเป็นระยะทางไงมันเลยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารถูกต้องไหมทีนี้คำใบ้เพิ่มเติมค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบกินชอบดื่มนะ ชอบกินชอบดื่ม มีประสบการณ์ one night นะ แอบเห็นเหมือนมันมีการกินการดื่มแล้วเคยมีประสบการณ์ one night นะคะ อันนี้ในบางกรณีนะ บางกรณีอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะ ทีนี้บางผู้บางคนในนี้โบเห็นในลักษณะที่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนคุณได้ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วคุณไปกินไปดื่มไปปาร์ตี้มาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ บางผู้บางคนมียานพาหนะคันสีขาวนะคะ แอบเห็นในลักษณะนี้คุณเป็นคนที่ชอบ เป็นคนติด skinship ค่ะ คุณส่วนใหญ่ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นคนติด skinship ถ้ามันไม่ใช่ในลักษณะนี้บอกว่าไม่ใช่ของเรื่องของคุณแล้ว เพราะไพ่ใบแรก ไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่3ที่4บอกชัดเจนว่าคุณเป็นคนที่ติด skinship เป็นคนที่ถ้ามีคน ถ้าเกิดว่าไม่มีแฟน คุณก็จะติดแบบกอด ถ้ามีลูกอะนะ ถ้าคุณไม่มีแฟนแต่มีลูกนะคะ มีลูกเป็นพ่อแม่แม่ไม้อะไรเงี้ย คุณจะติดกอดติดหอม ติดจุ๊บลูกคุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งแฟน ถ้าคุณเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะ คุณจะติดหอม ติดจับ ติดกอด ติดอะไรอย่างเงี้ย สัตว์เลี้ยงคุณมากๆเลยนะคะ เป็นในลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่โบบอกว่าบางผู้เป็นคนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือสิ่งที่เห็นผ่านหน้าไพ่นะคะกำลังบอกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังโหยหานะคะ ใครคนใดคนหนึ่งที่จะมาสานความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ <laughs> พลังงานแอบออกแนวแบบโหมีไฟในตัวนะ มีไฟในตัวนะ so hot so hot นะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคนที่คุณนะคะมาถามถึงเนี่ยนะคะ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่นะตอนนี้เขาคือใคร เขามีพลังงานประมาณไหน เขาคือใครนะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ เขาคือใครคะคนคนนี้เขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ มี energy ของความเป็นราศีมิถุนด้วยนะคะอ้าวเขาก็ไม่ได้แพ้กับคุณไหม <laughs> นะเขาโบต้องปิดไพ่แบบนี้เพราะว่าไพ่มันมีความโปเบาๆนะเขาอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกร ราศีมิถุนได้นะคะ มิถุนตุลกุม มีความเป็นเมษนะโบรู้สึกถึงความเป็นเมษมากกว่านะคะ เมษธนูได้เมษธนูนะคะ ตัวเลขในชีวิตของเขานะคะ อาจจะติดเลข8เยอะๆเลข7เยอะๆนะคะ หรือมีตัวเลขเบิ้ลในชีวิตเยอะๆ เช่น เลข1 1 1 1 1 0 0 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เกิดวันที่7ได้นะคะ วันที่8ได้17 18 27 28เลขท้ายประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข7และเลข8เยอะๆเป็นพลังงานของคนที่ <coughs> ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการลุ้นการเสี่ยงการลงทุนนะคะรวมทั้งบางผู้บางคนชอบซื้อหุ้นซื้อหวยบางผู้บางคนทำธุรกิจสีเทาหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับความเป็นสีเทาเบาๆนะคะหรือถ้าไม่ใช่ในส่วนนี้ตัวเขาเองอาจจะทำในเป็นงานราชการไปเลยนะคะมีงานเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะอาชีพของเขาเนาะอันนี้ในส่วนของอาชีพของเขารวมทั้งคนคนนี้โบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีคนของเขาหรือถ้าไม่ใช่ในเคสหรือในกรณีของคนของเขาคนคนนี้เขามีความสัมพันธ์มีคนอยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะคะไม่น้อยกว่า2คน ไม่น้อยกว่า2คนใช้คำนี้นะไม่น้อยกว่า2คน <laughs> จะคนคุยหรือคนที่ทำงานในความสัมพันธ์อันนี้ก็แล้วแต่นะคะทีนี้โบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ช่วงนี้เขาน่าจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของการติดต่อสื่อสารงานยุ่งนะคะแล้วก็ รู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการงานชีวิตเขาช่วงนี้น่าจะยุ่งนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ โฟกัสเรื่องเงินหนักมากนะคะโฟกัสเรื่องเงินหนักมากและที่สำคัญเลยเห็น energy ของเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ติดโกหกมีความติดโกหกมีความแบบ ขี้โกหกเบาๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าพลังงานของใครนะนี่ไม่รู้พลังงานของใครนะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไงกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยนะคะ พลังงานในส่วนนี้มันเป็น ดวงรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยไม่เอาไปดราม่ากันนะคะคุณกับเขาเป็นอะไรกันคะคุณกับเขาเป็นอะไรกันคะโอ้ คุณกับเขาเหรอ หืม คุณกับเขาความสัมพันธ์เป็นอย่างไรหรอจากหน้าไพ่ไหนขอดู คนคนนี้เขาอาจจะ ค่อนข้างที่จะกลัวเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะ อ่ะทีนี้เขาอะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโบคิดนานนิดนึงเพราะว่าโบเห็นหน้าไพ่แล้วมันเป็นในลักษณะที่มันไม่เคยมีการพัฒนากันมาก่อนนะคะกรณีแรกนะคะคุณอาจจะเป็นคนคุยนะคะยังทำงานในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะเป็นคนคุยชัดเจนแล้วว่า คุณ โบเห็นถึงความผิดหวังในที่เนี้ยเหมือนมันมีการแบบ มีการพูดมีการคุยกันแล้วว่า เราทั้งคู่เป็นอะไรกันนะคะบางคนน่ะถึงขั้นแบบว่าแค่แบบ คุยกันแบบ คุยกันก็คือคุยกันจริงๆเลยอะคุยแบบคนคุยแต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์สักทีคุยอยู่นั่นแหละคุยจนมันไม่ใช่แค่คุยแล้วอะ <laughs> บางคนแบบมันไม่ใช่แค่คุยกันแล้วอะแล้วมันมีในที่เนี้ยมันมีคนที่รู้สึกผิดหวังซึ่งมันเป็น energy ฝั่งคุณน่ะมันมีความผิดหวังอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมีความผิดหวังเกิดขึ้นมีความคาดหวังแหละนะ มีคนคาดหวังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่คนนึงแล้วก็รู้สึกผิดหวังซึ่งใน energy ใน energy นี้มันไปโฟกัสที่คุณแหละนะคะแต่ลึกๆแล้วว่าโบรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการ จบ มีการตัดจบเชิงที่แบบว่า ต้องการให้เป็นประมาณนี้ คุยกันได้ มาหากันได้นะคะ สื่อสารกันได้ แต่ช่วงนี้อาจจะเงียบไป เงียบไปแบบเงียบจริงๆอะค่ะ นั่นแหละโบรู้สึกได้ว่าคุณกับเขามันเหมือนแบบ ถ้าไม่ได้เจอกันนะ มีปัญหา ถ้าแบบไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอหน้ากัน การสื่อสารมันก็ไม่ได้โฟลว์อะ บางผู้บางคนในที่นี้บอกว่าเคยเจอกันแล้ว เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว เคยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันแล้วด้วยบางคนนะ แต่ว่าด้วยไพ่มันแอบบอกว่าช่วงนี้อ่ะมันมีการไม่ใช่ว่าช่วงนี้หรอกเหมือนมัน มีเรื่องที่คุณทั้งคู่อ่ะคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวไม่เข้าใจนะคะ มันก็เลย ยุติสัมพันธ์ความสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งนะคะเหมือนมันเงียบไปมันนิ่งไปอะแหละความสัมพันธ์ในตอนนี้มันก็เป็นในลักษณะนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเราต้องตั้งหัวข้อแบบนี้เนาะเพราะไพ่มันก็บอกมาชัดอยู่แล้วเนาะว่ามันเงียบไปนะคะ มันเงียบไปแต่ว่าโบแอบเห็นไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบเนี้ยไพ่ควีนไม้เท้าเนี่ยชัดเลยว่ามีคนนึงรู้สึกได้ว่าอีกคนนึงจะกลับมานะ รู้สึกว่าอีกคนนึงจะกลับมาตามไปทำงานในความสัมพันธ์นะ มาดูหน่อยว่า ฝั่งคุณหรือเปล่าที่ กำลัง วิ่งตามความสัมพันธ์นี้ใช่ฝั่งคุณหรือเปล่าคะ ใช่ฝั่งคุณหรือเปล่าคะที่เป็นฝ่ายกำลังวิ่งตามความสัมพันธ์นี้ ใช่ฝั่งคุณไหม ฝั่งคุณไหมไพ่คุณน่ะขึ้นไพ่คิงนะ ไม่ใช่คิงขออภัยค่ะ Emperor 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 แต่เขามีการกลับไปง้อเขานะ จริงด้วยฝั่งคุณแหละคุณฝั่งคุณเป็นคนที่ ดูเหมือนจะไม่ได้ take action เรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่ลึกๆแล้วคุณกำลังคิดที่จะหาวิธีเพื่อจะกลับไปทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ กำลังคิดอยู่ว่าจะ ทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไง จะ take action ยังไงเพื่อไม่ให้เสียฟอร์ม จะคุยกลับไปคุยกับเขายังไงเพื่อไม่ให้เสียฟอร์ม เพื่อไม่ให้แบบตัวเองดูแบบเอ้ยตามเขาจนเกินไปหรือแบบง้อเขาจนเกินไปนะคะ ดูเหมือนกับว่าฝั่งคุณน่ะชัดเจนนะว่าคุณจะแบบยังมีอีโก้อยู่ยังมีอีโก้ยังวางฟอร์มอยู่ยังรู้สึกแบบก็ไม่ได้อยากง้อแต่ถ้าถามว่าอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมก็อยากนะคะแล้วก็พยายามจะทำอยู่พยายามจะทำอยู่แล้วก็บางผู้บางคนอาจจะแบบว่าให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่แบบหรือแบบถ้าบางคนเนาะทำงานที่เดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้คนอื่นเป็นตัวเชื่อมเป็นสะพานให้อะไรแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้คุยกันแล้วแบบคุณไม่รู้จักใครเลยหรืออะไรใดๆเหมือนจะมีการแบบว่า นัดเจอ มีการแบบนัดเจอมีแบบ หรือบางคนอ่ะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนักมาก อันนี้ต้องบอกแบบนี้ ออกแนวแบบมูเลยแหละนะบางคนไปดูหมอดูดวงแบบจะต้องทำยังไงดีคะหมอให้เขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยมีแบบปรึกษาทุกทางทำทุกวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปมูบอกขอพระแม่ลักษมีขอพระขอพรอะไรก็ว่าไปนะคะเหมือนทำทุกอย่างทำทุกอย่างโดยที่เขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าคุณกำลังทำอยู่ เพราะว่าคุณอาจจะแบบว่าอยู่แบบนิ่งๆเหมือนฉันไม่ได้ทำอะไรนะแต่จริงๆแล้ว ทั้ง สวดมนต์ทั้งภาวนาทั้งไปขอพรพระทั้งไปดูดวงคือทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่าง อันนี้คือทำอยู่เนาะ <laughs> อาทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยนะคะนะ ไม่อยากให้เครียดนะแต่ว่าเห็น energy ไพ่แล้วรู้สึกมันน่ารักดีมันน่ารักฝั่งคุณอะนะ ไหนขอดูหน่อยว่าฝั่งเขาล่ะฝั่งเขามีแบบมีอยากจะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกับคุณบ้างไหมฝั่งเขามีแบบอยากกลับมา take action อะไรไหมกลับมาขอคืนดีกับคุณไหมคะ ไหนขอดูหน่อย คุณกับเขาเป็นคู่กันนะ คุณกับเขา energy เป็นคู่กันนะ Emperor ต้องคู่กับอะไร คู่กับอะไร Emperor ต้องคู่กับอะไรต้องคู่กับ Empress สิใช่ไหมเขารู้ค่ะว่าคุณคือคนที่แบบเหมาะสมกับเขาที่สุดแล้ว เขารู้ เนี่ยเห็นไหม ยังไงเขาก็กลับมานะยังไงเขาก็กลับมาแบบ เนี่ยมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วย มาแบบเซอร์ไพรส์ เขาไม่ให้คุณรู้หรอกว่าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่เขาดูเขาเช็ค energy คุณอยู่เขาดูพลังงานของคุณอยู่ว่า มัน เข้าหาได้หรือยังเข้าหาได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือเขามีความรู้สึกว่าคุณเขาเองอ่ะก็เป็นพลังงานแบบนิ่งๆก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันแต่ลึกๆแล้วเขารู้นะคะว่าคนที่เหมาะสมกับเขาที่สุดก็คือคุณ นะคะถามว่าจะ take action หรือจะพยายามมาง้อมาอะไรคุณไหมมีเหมือนเขากำลังรอให้พร้อมอยู่นะคะอาจจะมีแบบของขวัญของกำนันแบบเซอร์ไพรส์แบบติดไม้ติดมือคุณนะรวมทั้งอาจจะมีการแบบนัดขอเจอโดยที่แบบ คุณอาจจะฮะ มาเจอกันเหรอเจอกันแบบไหนอะกินข้าวกันเฉยๆปะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะแบบว่าเฮ้ยเอาของขวัญมาให้เอาอะไรมาฝากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ทีเนี้ยโบขอดูหน่อยละกัน โบขอดูหน่อยละกันว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยคืออะไรนะคะความรู้สึกจริงๆนะคะของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยคืออะไรและทำไมอ่ะมันมีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องเงียบไปเฉยๆเพราะอะไรนะคะทำไมเขาถึงไม่พูดไม่บอกเนาะเราก็คงอยากรู้ประมาณนี้เนาะ เพราะอะไร ไพ่เขาขึ้น The World นะคะ เพราะอะไร เพราะพลังงานของเขาช่วงอันนี้ต้องบอกตามตรงนะ มีคนเข้ามาหาเขาเยอะมาก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครนะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาเชื่อถึงเขาเชื่อเรื่องจังหวะชีวิต เขาเชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์นะ เขาเชื่อเรื่องดวงนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงอะโบเชื่อว่าคุณความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไงมันก็ต้องมีการวนกลับมา มันต้องมี ถ้าคนมันใช่ มันต้องวนกลับมาเจอกันอยู่แล้ว ถ้าคนมันใช่ หรือถ้าคุณแบบ เป็นของเขาจริงๆนะ คุณจะต้อง ทำอะไรเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงอยู่ คุณจะต้องไม่หายไปไหน มันจะต้องมีการมาเจอมาหา มีการสื่อสารกันอยู่ดี มันต้องเข้าใจกันอยู่ดี อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่โบบอกว่า เขาอะด้วยเหตุผลหนึ่งนะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขามีคนเข้ามาในชีวิตเขาเยอะนะคะ เหมือนการเข้ามาเนี่ย เหมือนช่วงที่เขาเงียบหายไปอะเขาเองก็ค่อนข้างที่จะ คิดเยอะแหละว่าคนไหนดี คนไหนใช่ คนไหนโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแบบมีคิดบ้าง แต่แบบมีหลงระเริงไปบ้าง มีหลงทางไปบ้างนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครหรอกนะ เพราะเขาก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่า สุดท้ายแล้วอะ คนที่มันใช่อ่ะ มันต้องวนกลับมาในเวลาที่คู่ควร เหมือนที่พลังงานคุณพยายามแบบกระตุ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพยายามกระตุ้นกับอะไรใดๆก็ตามว่าขอให้เขากลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขารับรู้ในการที่เขาจะต้องกลับไปทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยละกันว่า ขอดูหน่อยละกันว่า เขามีความลับอะไรไหมมีความลับอะไรอีกไหม นะ มีความลับอะไรอีกไหม เพราะว่าการที่คนอยู่ๆมันจะหายไปอ่ะเราก็จะมองในทางบวกนะ เข้าข้างตัวเองบ้างแหละนะหรือมองในทางลบบ้างแหละแต่ว่าไพ่มันแอบมาบอกบวกเกินไปไง <laughs> ก็เลยอยากผู้อ่านก็เลยบอกขอขยี้นิดนึงนะคะ เขามีความลับอะไรไหม เขามีความลับอะไรไหม เอาจริงๆนะ คนคนนี้ เขากลัวที่ความเนี่ยเห็นไหมไพ่บอกอยู่ว่าเขามีความลับมีแหละถ้าตอบว่ามีไหมก็มีแหละมาไพ่ใต้สำรับขึ้น ความลับจริงๆแล้วเขากลัวการที่เขาจะไม่ได้เป็นโสด เขาหวงชีวิตโสดพอสมควรเขาชอบชีวิตอิสระเขากลัวว่าการที่เขาได้มาคอมมิตกับคุณหรือการที่จะได้แบบไปต่อกับคุณเขากลัวว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนทำให้เขาจะต้อง เหมือนไปผูกมัดเขาอะแล้วทำให้เขาเกิดความลำบากใจอะตัวเขาเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจที่จะไป ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจในเชิงที่แบบว่าจะพร้อมที่จะให้ยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาอยู่ในชีวิตณตอนนี้นะคะด้วยความที่ยังรักอิสระอยู่ยังรักความโสดยังหวงความโสดอยู่นะคะบางผู้บางคนอะโสดจริงๆแหละโสดจริงๆโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ด้วยพลังงานในส่วนนี้ถ้าถามว่าเขามีความมั่นคงกับคุณไหมก็มีความมั่นคงกับคุณอยู่แต่ถามว่ามีความลับไหมเนี่ยแหละคือความลับของเขาคือเขาไม่ต้องการให้ใครมาผูกมัดเขาตอนนี้เขายังรักชีวิตอิสระอยู่แล้วเขาก็เชื่อว่าคุณจะเข้าใจเขาและเขาเชื่อว่าในวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคือคู่ของเขาจริงๆเนี่ยเหมือน Empress กับ Emperor เนี่ย ยังไงมันก็ต้องเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรใดๆก็ตามมันจะถูกดึงดูดให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณคือคู่ที่เหมาะสมสำหรับเขาแต่การที่เขาไม่ได้หยุดนะตอนนี้เพียงเพราะเขาต้องการชีวิตที่มันเป็นอิสระและเขาต้องการเรียนรู้ผู้คนเรียนรู้อะไรที่แบบมันยังไม่จบอ่ะมันยังไม่จบอ่ะก็ยังลันลาอยู่อ่ะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าจะให้ไพ่แนะนำเดี๋ยวโบขอดูคำแนะนำผ่านหน้าไพ่หน่อยแล้วกันนะคะเน้นดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณหน่อยถ้าเขาพูดกับคุณได้ถ้าเขาบอกกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร นะคะเขาอยากจะบอกอะไรโบอาจจะเรียงไพ่ไม่สวยนะเพราะว่าไพ่มันมีแบบโปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะถ้าเขาพูดได้ เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขานะเพราะเขาบอกว่าแต่งงานกันนะครับอยากแต่งงานกับคุณเหรอ รักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาสมันสอดคล้องกันอยู่นะ ชอบอยู่นะจริงๆแล้วลึกๆเขาก็ยังมีคุณแหละยังมีคุณแหละและการเงียบไปก็อย่างที่บอกว่าเขาคงกลัวว่าเอ้ยการที่แบบว่าไม่ได้เว้นระยะห่างให้กันเลยนะมันไม่รู้ไงว่าจะได้คิดถึงกันหรือเปล่านะทีนี้ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ขอไพ่แนะนำกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณน่ะชอบหรือคุณอยากได้อะไรอยากทำอะไรนะคะคุณทำได้เต็มที่เลยกลางคืนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงและโหยหาเขามากที่สุดเขาเองก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาแอบบอกเขาแอบคิดเหมือนกันนะคะว่าตัวคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาหรือเปล่า การที่คุณกับเขาได้มาเจอกันมันเป็นกรรมมันเป็นเวรหรือเปล่าหรือคุณทำของใส่เขาหรือเปล่าทำไมกลางคืนน่ะทำไมเขาคิดถึงคุณจังเลยแล้วคุณเองก็คงคิดถึงเขาคุณเองก็คงคิดไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเราฟุ้งมันฟุ้งซ่านมากๆโบแนะนำนะคะว่าให้นอนไวอย่านอนดึก สั้นๆเลย นอนไวอย่านอนดึก แล้วตื่นแต่เช้าไปทำงานนะ มันจะได้ไม่มีเวลาคิดถึงเขาเยอะ เพราะช่วงเวลากลางคืนอะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดถึงเขามากๆนะคะ ก็ลองหาอะไรทำนะคะ หรือเนี่ยลองมานั่งดูคลิปวิดีโอแล้วก็หลับไปอย่างนี้ก็ได้นะคะนะก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่ฟังอยู่แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะกับหน้าไพ่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมานะคะ ในส่วนนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นดวงรวมไงมันไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะก็ขอให้ทุกๆคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุขแล้วก็เจอความรักที่ดีๆกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย